สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวกันลัคนากันแล้วก็ราศีกันนะคะ ไปดูกันว่า 2 สัปดาห์นี้นะคะ 1-15 ธันวาคม 2566 ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ได้ไพ่10ถ้วยนะคะ แล้วก็มีไพ่4ดาบด้วย เพื่อนๆชาวกัน 10ถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความรัก ความสามัคคี ในองค์กรก็ได้ ในครอบครัวก็ได้ หรือในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าก่อนหน้านี้หรือปัจจุบันเนี่ยมีเรื่องอะไรที่ผิดอกผิดใจกัน ไม่เข้าใจกันในองค์กรในครอบครัว หรือในชีวิตของคุณเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้ถูกแก้ไขหรือพยายามแก้ไขหรือตอนนี้นะคะ คุณพยายามที่จะแก้ไขเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ คนรอบๆตัวของคุณ ครอบครัวของคุณ หรือว่าลูกน้องของคุณ นะที่คุณดูแลอยู่ ก็มองว่าการแก้ไขนั้นจะประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะ จะได้พักเหนื่อยนะ 2 สัปดาห์นี้มีการได้พักเหนื่อย มีการได้ เขาเรียกว่า เหมือนกับเป็นการจัดเลี้ยงนะคะ การปรับความเข้าใจ ให้ บริวารลูกน้องหรือครอบครัว หรือคนที่คุณรักเนี่ยกลับมารักใคร่ปองดองกัน มันเหมือน คือไพ่เนี้ยรู้สึกเหมือนพลังงานบางอย่างที่รู้สึกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกประมาณนี้ค่ะ พยายามที่จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้กลับมารักให้กลับมาสามัคคีด้วยความสามารถของคุณรู้สึกเหมือนหายใจลึกๆยาวๆ เฮ้อโล่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้หยุดพักสักทีหายเหนื่อยแล้วนะ ประมาณนี้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิม ถูกแก้ไข อันนี้กรณีถ้าเป็นในเรื่องของครอบครัวนะ ถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากับครอบครัวของคุณ เอาอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่ แล้วคุณพยายามที่จะทำให้ครอบครัวของคุณเนี่ยกลับมารักกัน กลับมาปรับความเข้าใจกัน คนรักของคุณเนี่ยกลับมาปรับความเข้าใจกัน แล้วคุณก็ทำมันสำเร็จ แล้วรู้สึกเหมือนกับว่ายกภูเขาออกจากอก เสร็จสิ้นสักที กลับมาสักที แล้วรู้สึกเหมือนเข็ด ถ้ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไปทำอะไรที่ผิดมาเนี่ย ก็รู้สึกถึงความเข็ดหลาบ ไม่อยากทำอีกแล้ว จะไม่เกิดเรื่องผิดพลาดอีกแล้ว ประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ เอาเป็นว่า ปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะถูกยกออกแล้วรู้สึกโล่งอกโล่งใจ อันนี้เราหมายถึงทุกๆสถานการณ์ที่คุณกำลัง เจออยู่ แล้วก็กำลังปรับปรุงแก้ไขอยู่ในตอนนี้ก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะคะ ใน2สัปดาห์นี้ เพื่อนๆชาวกัน ไพ่อยากจะบอกอะไรคะ ได้ไพ่ Hermit ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกถึง เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องใช้สตินะใช้สติใช้สมาธิหรือความนิ่งหรือความเงียบ ต้องอยู่กับตัวเองเพื่อพิจารณาอะไรบางอย่างนะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของราศีกันเลยนะไพ่ Hermit นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นที่ไพ่ออกมาเป็น guideline ให้คุณนะคะในเรื่องของ ความพยายามของคุณที่คุณจะต้องทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมเนี่ย นะคะเมื่อความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นตัวของเพื่อนชาวกันเนี่ยอาจจะต้องพิจารณานะคะบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นไปแล้ว บางทีเราต้องมาวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีปัญหาก่อนหน้านี้ถึงมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนปัญหาหรือทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นกว่าที่คุณจะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยได้สำเร็จเนี่ยเชื่อนะคะว่าคุณต้องใช้ความพยายามมากๆการที่จะทำให้ครอบครัวหรือองค์กรของคุณ หน่วยงานของคุณนะคะหรือแม้กระทั่งเพื่อนหรือแม้กระทั่งมิตรภาพใดๆก็แล้วแต่นะคะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะเชื่อว่า สิ่งนั้นมีความสำคัญกับชีวิตของคุณมาก เกิดความผิดพลาดใดก็แล้วแต่มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทบทวนนะคะแล้วก็ มีสติกับการก้าวต่อไปในชีวิตของคุณค่ะ ไพ่10ถ้วยขึ้นมาแล้วก็ยังได้ไพ่10เหรียญเนี่ยบ่งบอกถึงความสำเร็จบ่งบอกถึงความมี การที่หลายๆคนเนี่ยยังให้ความเชื่อใจคุณ ยังให้ความมั่นใจนะคะในตัวของคุณเพราะฉะนั้น มันเหมือนกับคุณได้รักษาความสำเร็จรักษาความสมบูรณ์แบบรักษาเครดิตในตัวของคุณเอาไว้ได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นในตอนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้คุณได้รู้ว่าจงพยายามที่จะ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนั้นราบเรียบนะคะ แล้วก็เกิดความรัก การปรองดองกันแล้วก็ขอให้คุณจงรักษาความดีในตัวเองนั้นไว้นะเพราะตรงนี้ยังบ่งบอกถึงความสมบูรณ์แบบความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตที่มันจะเกิดขึ้น มันเหมือนอะไรบางอย่างที่มันกำลังจะแตกสลายไปแล้วคุณใช้ความพยายามความทุ่มเทอย่างหนักเพื่อที่จะให้บางสิ่งบางอย่างที่มันกำลังจะแตกสลายเนี่ยกลับมารักกลับมาสามัคคีแล้วคุณทำมันสำเร็จแล้วเนี่ยต่อไป step ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากขึ้นด้วยเช่นหมายถึงชีวิตที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นความรักความสามัคคีตรงนี้มันจะส่งผลให้ ความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองความสุขความอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตใน2สัปดาห์นี้นะ Judgment ไม่รู้แหละว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคสำหรับเพื่อนๆชาวกันเนี่ยถือว่าเป็นบทเรียน ถือว่าเป็นประสบการณ์ ถือว่าเป็นอะไรที่สอนคุณก็แล้วกันนะคะ บางครั้งอาจจะมองว่าเป็นโชคชะตาที่มันจะต้องเกิดขึ้น แต่ก็ต้องขอชื่นชมนะว่าความทุ่มเทความพยายามของคุณเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่ดี แต่อย่างน้อยๆเชื่อนะคะว่ามันอาจจะทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นไปแล้ว แล้วคุณจะไม่ทำมันอีก เพราะว่า คุณอาจจะไม่ได้รับโอกาสที่สองก็เป็นไปได้ค่ะ สองดาบนะคะ สองดาบ แล้วก็ได้ไพ่7ไม้เท้า หลังจากนี้นะคะเพื่อนๆชาวกัน เมื่อคุณได้รับโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตกลับคืนมาเนี่ย ต่อไปในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องพิจารณาหรือตัดสินใจให้ดี มันเหมือนกับว่าตัวของคุณเองเนี่ยเป็นผู้นำนะ เหมือนกับคุณยืนอยู่ตรงจุดนี้ คุณต้องควบคุมสถานการณ์ คุณเป็นคนที่มี power เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ว่าคุณนั้นสำคัญเนาะ เวลาที่คุณจะตัดสินใจออกคำสั่งหรือตัดสินใจที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณต้องเข้าใจว่าคุณมีลูกน้อง คุณมี คนที่แบบเชื่อมั่นในตัวของคุณ เชื่อว่าก่อนหน้านี้อาจจะเป็นอะไรที่ตัดสินใจหรืออะไรที่มันผิดพลาดได้ แต่เชื่อว่าคุณจะกอบกู้สถานการณ์นั้นได้ แล้วมันจะกลับมาดีมากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะก้าวไปแต่ละก้าวในชีวิตของคุณเนี่ย คุณต้องพิจารณาดีๆ เนาะ อย่าให้มันเกิดขึ้นซ้ำสองอีก เพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าคุณเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งเลยนะคะ ได้ไพ่6เหรียญ ถ้าคุณเชื่อนะ ได้ไพ่ Judgment ด้วย ถ้าคุณเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ย บางทีมันอาจจะมีในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวร มีเรื่องของ เป็นเรื่องของโชคชะตา ตรงนี้อาจจะมีเคราะห์มีกรรมอะไรบางอย่างนะ ในไพ่ใบนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยได้ไป มันเหมือนกับทำบุญทำทาน ไปปล่อยนก ไปปล่อยปลา ซะบ้าง มันเหมือนกับไปปล่อยเคราะห์ปล่อยกรรม ปล่อยทุกข์ปล่อยโศก ปล่อยโรค ปล่อยภัยอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีชีวิตมันก็อาจจะดีขึ้น อันนี้มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่เชื่อนะคะว่าเมื่อไพ่10เหรียญขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกว่าสถานการณ์ชีวิตของคุณเนี่ยจะกลับมามั่งคั่ง กลับมาอุดมสมบูรณ์ ชีวิตครอบครัวที่เคยแตกร้าวก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกัน เชื่อมั่นในตัวของคุณ แล้วก็ไปในทิศทางที่ดี สุดท้ายแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวของคุณด้วยนะ ว่าคุณเนี่ยจะ คือทุกคนเนี่ยให้ความสำคัญในตัวของคุณ คุณจะรักษาเกียรติ รักษาความเชื่อมั่นให้กับคนรอบตัวของคุณได้ดีขนาดไหน ได้ไพ่ The Hangman การเป็นผู้นำเนาะการเป็นผู้นำเนี่ยบางทีมันก็เหนื่อยบางทีมันก็รู้สึกทรมานบางทีความอิสระเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ ไพ่ The Devil นะคะไพ่3ถ้วยแล้วก็ไพ่1ไม้เท้า แต่คุณโชคดีนะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยคุณมักได้รับโอกาสให้เริ่มต้นใหม่เสมอเพราะฉะนั้น ตัวของคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าเวลาที่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของใครเนี่ย คนคนนั้นเนี่ยมักจะหลงไหลมักจะรักในความเป็นตัวคุณ เพราะฉะนั้น คุณคือคนที่ คนอื่นเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะบางทีมันก็พูด <laughs> บางทีมันก็นึกคำพูดไม่ได้เนาะเป็นความหวังของหมู่บ้านเป็นคนที่ทุกคนเนี่ยมีความคาดหวังอะไรบางอย่างในตัวของคุณ เพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นั้นราศีกันที่เข้ามาฟังคลิปนี้เนี่ยขอให้คุณได้รู้ว่าตัวของคุณเองนั้นมีบทบาทสำคัญ มีความเป็นผู้นำมีบทบาทสำคัญให้กับชีวิตของผู้อื่นแล้วก็ความรู้สึกของคนอื่นก็อยากจะให้คุณเนี่ยบางครั้งคือต้องบอกว่าการที่คุณมาอยู่ตรงจุดนี้เนี่ยมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยแล้วบางทีมันก็ อาจจะทำอะไรได้ไม่เป็นตัวของตัวเองสักเท่าไหร่เพราะบางทีคุณต้องแคร์โอเคไหมคุณต้องแคร์คนรอบข้างของคุณ คุณต้องสร้างมิตรภาพที่ดีคุณต้องเหมือนกับเวลาจะทำอะไรเนี่ยคุณต้องนึกถึงคนอื่นที่อยู่รอบๆตัวของคุณเสมอ บางทีมันอาจจะรู้สึกไม่ได้แบบมีความสุขหรืออิสระสักเท่าไหร่แต่การที่คุณมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ยบางทีมันเป็นการ ก้าวขึ้นมาผลักดันตัวเองขึ้นมาพอมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วคือที่เขาเรียกว่า อะไรนะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า บางทีเนี่ย คุณอาจจะมองว่าคนที่เคยอยู่ในจุดตรงนี้เฮ้ยเขาดีนะเขามีอำนาจเขามีวาสนาเขามี power เขามีอิทธิพลทีนี้คุณเองก็พยายามที่จะผลักดันตัวของคุณเองเนี่ยให้มาอยู่ตรงจุดนี้อยากจะเป็นแบบนี้พอมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วคุณถึงได้เข้าใจว่าอ๋อการที่มาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเนี่ยบางทีมันก็เป็นความหวังของคนอื่นมันจะทำให้คนอื่นเนี่ยผิดหวังในตัวเราไม่ได้บางครั้งเนี่ยมันเกิดความกดดันแต่เมื่อเรามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วคุณต้องรักษาความเป็นตัวเองที่เป็นคนที่มีคุณภาพ เป็นคนที่ดีนะคะเป็นคนที่ดี ไว้ตรง เรียกว่าตรงจุดนี้ของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดบางทีคนเราเนี่ยเข้าใจแหละว่าเอ้ยมันก็อยากจะเป็นตัวของตัวเองบางทีมันก็อยากจะทำอะไรที่มัน ที่มันดูแบบ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน การรักษาความดีเนี่ยมันยาก บางทีชีวิตมันก็อยากจะไปทำอะไรที่มัน เหมือนกับ ไปปล่อยอ่ะเขาเรียกว่าไปปล่อยผีบ้างอะไรบ้างแบบนี้ค่ะ แต่ก็กลัวว่าเอ้ยคนอื่นเขาจะมองยังไงอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็แอบไปทำอะไรที่มัน แบบอยากจะเป็นตัวของตัวเองที่สุดอ่ะ เหมือนคนเราอะเนาะเวลาที่อยู่ต่อหน้าผู้คนเนี่ยต้องรักษาภาพพจน์โอเคไหมต้องรักษาภาพพจน์แต่พออยู่กับห้องของตัวเองส่วนตัวเนี่ยคืออยากจะ พูดง่ายๆว่าอยากจะแก้ผ้าเดินในห้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือทำนองนี้ค่ะมันไม่รู้ว่าจะเปรียบเทียบยังไงนะคะเพื่อนๆชาวกันย์ เพราะฉะนั้นจงยอมรับตัวเองในจุดตรงนี้เพราะคุณก็ปรารถนาที่จะมาอยู่ในจุดตรงนี้อย่าทำให้หลายๆคนที่เรียกว่าคาดหวังในตัวของคุณเนี่ยผิดหวังในตัวของคุณอีกเพราะว่าเชื่อว่าที่ผ่านมาเนี่ยกว่าที่คุณจะพยายามแบบ สร้างความปรองดองขึ้นมาได้อีกครั้งเนี่ยเชื่อว่าคุณเหนื่อยมากนะเพราะว่าคุณเชื่อว่าคุณเหนื่อยแล้วก็หาทุกวิถีทางทีนี้การที่หลายๆคนเนี่ยกลับมาเชื่อมั่นในตัวของคุณอีกเนี่ยคุณก็ต้องรักษาความเชื่อมั่นของทุกๆคนนั้นไว้นะคะ โอเคถ้าอยากจะบอกอะไรคุณอีกแต่ที่แน่ๆอย่างน้อยๆเนี่ยใน2สัปดาห์นี้คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกำลังแก้ปัญหาอยู่อย่างแน่นอนค่ะแล้วถ้าหลายๆฝ่ายนะคะกลับมารักใคร่ปองดองกันเนี่ยมันก็ยังหมายถึงการเงินการทองของคุณหมายถึงธุรกิจในชีวิตของคุณเนี่ยมันก็จะไปได้ด้วยดีด้วยนะคะมันก็เกี่ยวข้องกันนะมันก็เกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณต้องใจเย็นคุณต้องพิจารณาคุณต้องละเอียดรอบคอบกับการใช้ชีวิตของคุณกับบทบาทและหน้าที่ของคุณนะคะ ไพ่ The Sun ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะขอ3ใบค่ะไพ่ The Sun ไพ่ The Magician แล้วก็ไพ่5ถ้วยนะคะ บางครั้งเราบอกว่าใน2สัปดาห์นี้จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะเหมือนกับปาฏิหาริย์เลยอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้เช่นคุณจะสามารถกอบกู้สถานการณ์ในชีวิตของคุณเนี้ยให้ขึ้นมาได้เหมือนเดิมไหมให้ดีได้เหมือนเดิมไหม ลูกน้องของคุณขาดความเชื่อมั่นในตัวของคุณไหมหรือลูกน้องของคุณหรือว่าครอบครัวของคุณคนในชีวิตของคุณเนี่ยกำลังจับจ้องมองคุณอยู่ว่าคุณจะ ฟื้นฟูคุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้กลับมาดีได้เหมือนเดิมไหมคุณจะปรับปรุงแก้ไขได้ไหมอะไรก็แต่ ในชีวิตของคุณในตอนนี้บางครั้ง คุณคือผู้นำไงคนอื่นเขาก็มองว่าคุณมี power แต่ ในตัวของเราเองอะบางทีเราอาจจะรู้สึกกลัวว่าเราจะทำมันสำเร็จไหมแต่ใน ใน2สัปดาห์นี้คุณจะทำมันสำเร็จ แล้วก็สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ คุณกำลังสิ้นหวังอยู่ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมหรือคุณกำลังคิดอยู่ว่าคุณจะฟื้นฟูมันได้ไหมมันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณนะคะเพื่อนๆชาวกัน ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ คุณก็มาคอมเมนต์บอกเราได้นะคะว่า คุณผิดพลาดอะไรมา แล้วคุณกำลังจะฟื้นฟูสิ่งใด คุณกำลังจะทำให้อะไรในชีวิตของคุณเนี่ยกลับมารักกลับมาสามัคคีกลับมาไปต่อได้ คุณก็มาคอมเมนต์คุยกับเราได้นะคะ แต่ก็ขอให้เชื่อว่า ฟ้าหลังฝนเป็นของคุณ ปาฏิหาริย์นั้นเป็นของคุณนะคะ เพื่อนๆชาวกันคุณจะทำมันสำเร็จค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอบคุณทุกๆคอมเมนต์และขอบคุณสำหรับ Super Thanks นะคะ สวัสดีค่ะ